ตัวหน่อยนะคะ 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 ตัวหน่อยนะคะสนับสนุนหน่อยนะคะ
คำสมิดา สวัสดีค่ะ แต่กระเป๋าไม่มียา ชอบไปรัชดา กูชอบดาราไมดาวิกาอัมพัชลาภา มินพิชยา บุ๋มปนัดดา มาอนภา เนยโชติกาอภิสดา อุลสยายา มินชนิดา ปอยติชดา คิดโหหวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงง่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือลวงเอามึงไปคั่วอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวเธอท่ามาเดี๋ยวเธอท่าตั้งแข่งเอาไงกันวะไอ้เหี้ย มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง
เฮ้ยมึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย กูไม่ตลกด้วยนะไอสัตว์
ไอ้ยาอยากสีเหลือง
Yellow
ฮังแน่ไว้ซะเลยเป่าวงจริงเช่ากินไข่เต่าส่วงแมงจังเจ้าชอบเล่งปอกเด้งผงทางธุรกิจสีเทาตองเด็กติดยาตรงมาเป็นเอเย่งเย็กแม่เล้าโอนเหนื่อยแทกตายหัวใจจะวายคอออกซิเจนอาม่าหรือเรามานองพีกายโอ้ยไม่สบายขอบีโทเฟง
โดนช้อนแกล้งว่าโดนช้อนแกล้งโทรบอกแกล้งให้วีมาเม่ใส่สะโพงแต่พลสแลง หัวเลยม ตะวันสกัดสะเพาตะวันสกัดสะเพายายากูไม่ใส่ถั่วในกะเพรากูไม่ใส่ถั่วในกะเพรายายากูไม่ใส่ถั่วในกะเพรากูไม่ใส่ถั่วในกะเพรายายา กูกูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงง่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือลวงเอามึงไปคั่วอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวเธอท่ามาเดี๋ยวเธอท่าตั้งแข่งเอาไงกันวะไอ้เหี้ย มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง
ขอเคล็ดก่อน คอเคล็ด ขอเช็คพ่อมันสิ ขอเคล็ด
กูกูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว กูกูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว